สวัสดีครับ แฟน ช่องลุงดำทำ YouTube นะครับ ก็ผม ช่วงนี้นะครับ ไมค์หนีบปกเสื้อไมค์หนีบปกเสื้อนี่นะครับเป็นที่ต้องการเป็นที่นิยมของ ครับผมอย่างพวกเรา ชาว YouTube นะครับ ถ่ายทำ YouTube หรือ ไลฟ์สดนะครับหรือไลฟ์สดหรือว่า เป็น งานประชุมอะไรต่างๆนะครับส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ก็จะใช้เจ้าไมค์ไวเลสนะฮะไมค์ไวเลสนี่นะครับ ครับพอดีลุงดำ วันนี้จะมารีวิวไมค์เจ้าไมค์ตัวนี้ฮะตัวตัวไม่ใหญ่นะครับตัวนิดเดียวนะครับแต่ พลังเสียงใช้ได้เลยนะครับ เมื่อ คลิปที่แล้วนะครับถ้าใครได้ชมจะเห็นนะครับช่วงแรกนะครับลุงไมค์เออ ขอโทษนะลุงดำจะใช้ จะใช้ไมค์ จะใช้ไมค์ตัวนี้นะครับบันทึกเสียงเพราะว่าเป็นการทดลองไปเลยนะครับนี้ลุงดำซื้อมาก็ ใช้เองเหมือนเดิมนะครับ ไมค์ตัวนี้เป็นไมค์ไวเลสคลื่น ยู เอช เอฟ นะครับตัวนี้นะครับ ครับผมลุงดำทำคลิปนะครับทุกคลิปนะครับลุงดำจะไม่มีการเขียนสคริปต์ไม่มีการทำสคริปต์นะครับ นึกได้ยังไงพูดอย่างนั้นคือพูดออกมาจากใจเลยนะครับไม่มีว่าจะต้องเตรียมว่าจะต้องพูดแบบไหนแบบไหนก่อนไม่มีนะครับแล้วก็ซื้อมาถ้าตัว ว่าตัวไหนดีตัวไหนที่พอใช้ได้ลุงดำก็จะมาแนะนำแล้วก็มาบอกต่อกันด้วยการรีวิวสินค้าที่ลุงดำใช้อยู่นะครับอันนี้ว่า ท่านจะจะเห็นดีด้วยหรือว่า จะยังไงก็ลุงดำก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับเพียงแต่ว่าลุงดำมานำเสนอแล้วก็มา มามาชี้แนะหรือว่ามา <laughs> มาแบ่งปันความรู้นะครับอย่าเอาว่าอย่าคำว่าชี้แนะชี้นำดีกว่านะฮะอันนั้นมันเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเทพเกินไปนะครับครับผมแต่ตัวนี้นะครับลุงดำก็ไม่รู้นะครับว่า <laughs> มันอ่านว่ายี่ห้ออะไรนะครับ เขาได้แต่เขียนว่า ไวเลสนะฮะตัวนี้นะฮะ ไมโครโฟนนะฮะตัวนี้นะครับ ลุงดำก็ ไม่แน่ใจนะครับว่า ไม่ได้ติดยี่ห้ออะไรไว้นะครับ แต่ถามว่าเสียงดีไหม เสียงดีมากครับตัวนี้นะครับ แล้วราคาก็ไม่แพงนะครับตัวนี้ผมลุงดำเกริ่นไว้ก่อนนะครับตัวนี้ไม่ถึงพันนะครับตัวนี้ถูกถูกนะครับ แล้วก็ผมจะเปิดกล่องให้ให้ดูกันนะครับนี่ครับ ในกล่องอันนี้ลุงดำก็เปิดคือเปิดใช้งานไปแล้วนะครับ ก็แต่ก็ลุงดำก็จะมาเปิดให้ดูอีกทีว่าคือว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับอ่าครับที่เราจะเจอก็คือนี่ครับ กระเป๋านะครับ อันนี้เป็นกระเป๋าหนังนะครับเนี่ยครับเป็นเป็นกระเป๋าหนังถือว่าใช้ได้เลยนะครับ กระเป๋าหนัง ครับส่วนข้างในกระเป๋าหนังนะครับ เราจะเจอนี่ครับสายชาร์จนะครับ ที่เขาให้มานะครับเป็นสายชาร์จอันนี้ครับ สายชาร์จเป็นเป็นหัวคู่นะครับเป็นหัวคู่อย่างนี้นะครับ อันตัวนี้ก็ ใช้เสียบกับอะแดปเตอร์อะแดปเตอร์ได้เลยนะครับนี่ครับ อะแดปเตอร์ชาร์จโทรศัพท์เรานะครับนี่ครับเป็นสายสองเส้นคู่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ข้างในข้างในนะครับ มีแจ็คแปลงมาให้ตัวหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับ เป็นแจ็ค สามจุดห้า ครับผม นะฮะ แจ็คสาม สามจุดห้านี่ นี่ครับตัวนี้นะฮะ ครับผมแล้วก็ ส่วน ในกล่องก็คือจะมีไมค์นะครับตัวนี้เป็นตัวส่งสัญญาณนะครับ ตัวส่งสัญญาณ มาหนึ่งตัว นี่ครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ ครับ อันนี้ฮะหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัวรับเป็นตัวรับสัญญาณนะครับตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวตัวรับสัญญาณ นี่ครับตัวรับสัญญาณนะฮะ นี่ครับตัวตัวรับสัญญาณนะครับ ก็สำหรับตัวรับตัวรับสัญญาณนี้นะครับ ก็จะมีนะครับ ปุ่มนะครับก็มี ตัวนี้เป็น ชาร์จนะครับ ปุ่มกลางนี่เป็นตัว mute เสียงนะครับคือว่าถ้าเราจะ mute เสียงคือปิดเสียงชั่วคราวโดยที่เราไม่ต้องไปปิดสวิตช์ก็คือ mute ตรงนี้ได้นะครับกดไปเป๊ะ ครั้งแรกก็คือว่าจะตัดเสียงถ้ากดอีกทีก็จะเปิดเสียงปกติส่วนตัวนี้ก็เป็น ตัวปิดเปิดนะครับนี่ครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับปุ่มสอง สองตัวสองตัวนี้นะครับตัวรับกับตัวส่งจะเหมือนกันนะฮะ ครับผมแต่ส่วนตัวนี้ครับจะมีจะมีตัว เร่งเสียงเบาเสียงได้นะครับนะฮะจะมีจะมีตัวเร่งเสียง นี่ครับ เร่งเสียงเบาเสียงได้นะครับ ครับ ตัวเร่งเสียงเบาเบาเสียง นะครับผม ก็ถ้าอยากให้ดังก็ กดปุ่มบวกนะครับ ถ้าอยากเบาก็กดปุ่มลบนะครับมีสองปุ่ม ตัวนี้ใช้งานใช้งานไม่ยากนะครับ ครับกดแช่ไว้แป๊บหนึ่งนะครับสักครู่หนึ่งนะครับ นะครับ จะมีไฟเป็นเป็นสีเขียวๆติดขึ้นมาครับผม นะครับเป็นไฟไฟสีเขียวๆติดขึ้นมานะครับแล้วก็อีกตัวก็เหมือนกันครับ กดแช่ไว้สักครู่หนึ่งนะครับ นะครับ นะครับจะมีไฟสัญญาณขึ้นมาแล้ว เนี่ยถ้าสัญญาณถ้าสัญญาณหยุดหยุดนิ่งอย่างนี้แล้วนะครับแสดงว่าเขาเชื่อมต่อกันแล้วนะครับพร้อมที่จะใช้งานแล้วนะครับตัวนี้นะฮะ คือใช้งานไม่ยากแล้วก็เสียงก็ใช้ได้เลยนะฮะ ระยะความไกลนะครับที่ลุงดำใช้อยู่นะครับระยะความไกล ถ้าระยะ ถ้าหวังผลเลยนะครับหวังผลเอาแบบ เผื่อแบตเตอรี่ อ่อนลงด้วยนะครับก็ระยะสามสิบเมตรนะครับ ระยะสามสิบเมตรนี่ถือว่า สัญญาณไม่ขาดครับแล้วก็ชัดชัดมากนะครับแต่จริงๆแล้วถ้าเราชาร์จไฟใหม่ๆเนี่ยได้ถึงห้าสิบเมตรเลยครับตัวนี้แต่เราถ่ายทำวิดีโอ คงจะไม่ไม่ได้ใช้ไกลถึงขนาดนั้นนะครับเพราะว่า ห้าเมตรห้าเมตรเจ็ดเมตรไม่เกินสิบเมตรนี่ผมว่าก็โอเคแล้วนะครับสำหรับ พวกเราที่เคยถ่ายทำวิดีโอกันนะครับ เพราะว่าระยะห้าสิบเมตรมันก็ผมว่าไกลเกินนะครับตัวถ่ายมาก็ไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะ <laughs> ตัวเล็กนิดเดียวนะครับ แล้วผมก็สำหรับราคานะครับราคาตัวนี้ อืมผมซื้อมาราคา แปดร้อยนิดๆนะครับ แปด แปดร้อย ไม่แน่ใจนะครับว่าแปดร้อยสี่สิบเก้าบาทหรือเปล่านะฮะตัวนี้นะฮะ ครับเอ่อ เพราะว่าเมื่อ คลิปที่ลุงดำเคยทำทำรีวิวไมค์ลักษณะนี้ไปนะครับมี คนคอมเมนต์ถามเข้ามาถามที่แหล่งซื้อนะครับอันนี้คือในคลิปนี้ลุงดำจะ สรุปไปเลยนะครับว่าซื้อที่ไหนนะครับอันนี้สั่งมาจาก Lazada ครับผมลองไป search หาดูนะครับหน้าตาหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับเนี่ยนี่ครับนี่ครับ หน้าตาหน้าตาจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับนี่ครับ ก็ลองไป search หาในใน Lazada ดูนะครับนี่ครับ นี่ครับ หน้าตาจะจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ครับ นี่ครับลองลองไป search ดูนะครับใน Lazada แล้วก็แนะลุงดำแนะนำนะครับการซื้อของใน Lazada ทุกทุกท่านพยายามไปดูตามอ่าน ตามคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าเพจนี้ร้านนี้ ส่งของเป็นไงสินค้าเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าตรงนี้ มันสำคัญครับเพราะว่า บางเพจบางร้านสั่งของมาเราสั่งแล้วส่งมาให้เรา ของมันมันจะไม่ตรงปกตามที่เขานั่นไว้นะครับก็ดูเลือกดูที่เขา มีคอมเมนต์แล้วก็มีการรายการสั่งซื้อเยอะๆตรงนั้นนะครับลุงดำแนะนำตรงนั้นนะครับอย่าไปเห็นก็ว่าเออเพจนู้นถูกเพจเพจนี้แพงกว่าอะไรอย่างนี้นะครับบางทีอาจอาจจะต่างกันไม่มากเท่าไหร่นะฮะแต่เราต้องอ่านตามคอมเมนต์ว่าเออว่าเป็นยังไงบ้างนะครับเพราะว่าลุงดำก็โดนมาเยอะนะครับ ก็ เหมาะนะครับเหมาะกับเเราเอามาทำถ่ายทำถ่ายวิดีโอนะครับใช้เสียบกับโทรศัพท์ได้เลยนะครับ เสียงก็ดังดังเลยนะครับตัวนี้นะครับเสียงเสียงดังใช้ได้เลยนะฮะ ก็ระบบเสียงอะไรก็ชัดเจนดีนะครับตัวนี้นะครับคลิปนี้ลุงดำจะไม่ทำไม่ไม่ไม่ลองไม่ลองให้ให้ชมกันนะครับเพราะว่า เมื่อคลิปที่แล้วถ้าเกิดใครได้ชมเมื่อคลิปที่แล้วจะเห็นนะครับลุงดำติดอยู่ไว้ตรงที่ปกเสื้อลักษณะนี้นะครับถ้าใครชมเมื่อคลิปที่แล้วจะจะได้ยินเสียงเลยว่าไมค์ตัวนี้ครับ ช่วงแรกๆแล้วว่าคลิปที่แล้วลุงดำจะทำไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ รีวิวไมค์คอนเดนเซอร์มาคลิปที่แล้วนะครับจะเห็นว่าลุงดำใช้ไมค์ตัวนี้ช่วงแรกลุงดำใช้ไมค์ตัวนี้ติดหนีบปกเสื้ออยู่ในลักษณะอย่างนี้นะครับลุงดำไม่ไม่ได้ซ่อนนะครับถ้าใครดูติดตามลุงดำอยู่จะเห็นนะครับไมค์ตัวนี้นะครับว่าเสียงเป็นยังไง ลองย้อนกลับไปฟัง คลิปคลิปที่แล้วดูนะครับครับผมก็ ลุงดำก็ มีหน้าที่ครับนำมาเสนอให้กับ แฟนๆของลุงดำนะฮะหรือว่าเพื่อนๆที่ทำ YouTube หรือว่าชอบไลฟ์สดนะครับ คือว่างบเราน้อยนะครับงบเราน้อยก็เรามาถามว่าราคาที่ดีกว่านี้มีนะครับเพราะว่าอย่าง ที่มีที่แบรนด์ดังๆหน่อยชื่อดังๆหน่อยก็เขามีครับ ก็มันแพงนะครับแบบนั้นนะครับเราก็สู้ราคาไม่ค่อยไหวนะครับ เราก็เอาแค่พอใช้ได้นะครับ คือพูดง่ายๆว่าพังแล้วเราไม่ต้องเสียดายนะฮะ ถ้าอย่างนั้นนะตัวหนึ่งเป็นหมื่นตัวหนึ่งห้าหกพันมันก็ มันเกินกำลังเราไปนิดนึงนะครับ แต่ถ้าถ้ากลับเอ่อถ้าเกิดคนคนที่มี สตุ้งสตังมันก็คงไม่เป็นไรนะครับแต่สำหรับพวกเรามือใหม่อย่างเงี้ยนะครับ มันก็หลายตังค์อยู่นะครับอันนี้ก็ ชมแล้วก็ลองตัดสินใจกันดูนะครับก็ลองไปไปเลือกไปไปซื้อไปหากันดูเอาเอาเองเลยนะครับไปเลือกเอาเองเลยนะครับนี่ครับก็ไปเลือกไปเลือกเอาไปไปเลือกไปหากันเอานะครับ ถูกอกถูกใจแล้วก็ ค่อยซื้อก็ได้นะครับครับผมก็คลิปนี้ก็ถ้า มีประโยชน์หรือว่าถูกอกถูกใจยังไงก็ ฝากกดไลค์ฝากกดติดตาม แล้วก็ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลข่าวสารจากลุงดำด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับลุงดำก็คงจะแค่นี้นะครับสวัสดีครับ